ก็เอิดอีกอะทุกแต่ก่อนมันมีปกเทปเนาะไปดูเนี่ยก็ไปขอเขาลงชื่อให้ครบทุกคน
ครับ
ไปไล่ดูเลย
<laughs>
ปกที่เขียนแบบมึงจะลงทำไมวะยาวๆไปแบบมันจะมีเครดิตเนาะ Executive Producer Producer ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็เว้นเคาะเคาะสองตึ๊กตึ๊ก
ครับ อะฮะ
แมงโก้คือตึ๊ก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 โอ้โหชื่อแต่ละคนโคตรเอิดอะแบบ
<laughs>
มึงจะประกาศทำอะไรทำไมแต่ว่านะผม สำหรับผมนะ
ครับ
คือผมไม่มีอะไรให้พวกเขาอะ นอกจากเครดิต ผมไม่มีอะไรผมไม่ได้จ้างเขาด้วยเงิน ผมไม่มีเงินจ้างเขาอะไม่รู้เขามาทำไมแต่สิ่งที่ผมทำให้เขาได้ก็คือ ผมจะประกาศดังๆว่าพวกเราชื่อ Mango Team
อืม
พวกเราประกอบไปด้วยตึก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  กี่คน
อืม
เผื่อวันหนึ่ง พวกเขาอ่ะ จะเอาตรงเนี้ยไปต่อยอดชีวิตได้ แบบมาจากทีมนี้นะที่เขียนเพลงนี้มาเพราะวงการนี้เครดิตสำคัญที่สุด
ครับ ครับ
เครดิตสำคัญที่สุดกับวงการดนตรีก็อยู่มาเกือบ30ปีเนี่ยทุกคนแบบ อยู่มาได้ทุกวันเนี้ย เพราะเครดิต